แล้วก็สร้าง moment ดีๆและจดจำไปด้วยกันนั่นเองนะฮะขอบคุณทุกคนที่มาเป็นส่วนหนึ่งของการมีแค่โค้กเท่านั้นที่ให้คุณได้ ขอบคุณมากๆวันนี้สนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะฮะทุกคนจ๋า พร้อมกันหรือยังเอ่ย อยากเจอใครนะ พีพีบอกยังไม่ดังเลยดังกว่านี้หน่อยอยากเจอใครนะ อยากส่งโค้กให้ใครนะ เลิกกับตัวแทนของครอบครัวโค้กครับคุณพีพีกฤษฏ์
ร้อน อ่ะเดี๋ยวเราร้องเพลงกัน เพื่อมันจะเย็นขึ้น พร้อมกันครับ ไอ้ยา ไว้ในคืนไหนจะดูยังไม่น่าเคย ต้องเก็บไปกับแค่ไหนใคร ดูเป็นแค่เพียง คิดกันไปคิดแล้วก็ทิ้งกันไปฝันเรื่องเธอกับฉันไม่ตามกันไม่ใช่ไม่รู้เธอแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะรู้สึกได้เท่าไร ร้องกัน ความรักไว้เขากลัวเธอจะเพลอ จะช้าเกินไปกว่านี้ ต้องบอกกับเธอตอนไหนหรือว่าเป็นตอนนี้ เธอจะไม่ปล่อยให้เขาต้องลังเล แต่ใจฉันกำลังเซเพราะเธอ ไม่อยาก จะช้าเกินไปกว่านี้ อยากให้เธอรู้
และนี่คือตัวแทนครอบครัวของพีพีกฤษฏ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไม่อยากเปลี่ยนอ่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ <laughs> น่ารักไหม สุดยอดนี่บางคนมารอน้องตั้งแต่แบบตี 2ของเมื่อคืน
ตีสอง
อยู่จริง
อาบน้ำหรือเปล่า
มีเข้าออกร้านเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็
ไม่เป็นไรรักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออย่าลืมใช้โค้กนะจ๊ะ พี่พีพีครับทักทาย FC หน่อยดีกว่าเชิญเลยครับ
สวัสดีทุกคนครับพี่ครับ
ถามพี่พีพีหน่อยดีกว่าแน่นอนว่าแคมเปญของเรานะฮะโค้กชวนรวมด้อมนะฮะจริงๆแล้วมีใครเป็นพิเศษไหมที่พีพีเนี่ยอยากส่งโค้กให้
ครับ มีหนึ่งคนแน่นอน
อะไรเป็นรายการ เป็นรายการยังไม่ทันพูดชื่อเลยกรี๊ดแล้ว
มีคนหนึ่งเลยพี่
ใครครับ
หนูรักเขามาก
ทำไมฮะ
คือเขาทำให้หนูมีความสุข
เอาแล้ว
เขาคือ The one and only
เฮ้ย The one and only เลย นะ
The one and only ไม่มีใครเหมือนเขาแน่นอน
ทำไมอะอยากรู้เลยเนี่ย
เดี๋ยวต้องเรียกเขามาแล้ว
เรียกเขาเลยเหรอ
เรียกเขามาเลยฮะ
จริงเหรออยากส่งเขาให้ใครนะลองพูดหน่อยดิลองเรียกเขาดิลองเรียกเขาดิ
คือเจกี้คุณโอร์อยู่ไหนคะ
เฮ้ยคุณออนคุณออนอยู่ไหนทุกคนขอเสียงปรบมือกับคุณออนสมฤทัย
แม่
ตัวจริงเสียงจริงคุณออนสมฤทัย โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พีเราเข้าไปหาคุณออนกันดีกว่า
สวัสดีครับ ได้ครับ
โอ้โห
Hi คุณพีพี
สวัสดีค่ะคุณโอร์ I take all นะ
Yeah.
เอาพูดอะไรกัน Hi คุณออน Hi คุณพีพี
Hi.
Hi.
So how are you today?
I'm good. I like the weather today.
แต่วันนี้เราอยู่พร้อมกันนะฮะกับแขกรับเชิญสุดพิเศษคุณออนของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็ครอบครัวตัวแทนของโค้กนะฮะคุณพีพี วันนี้จัดหนักจัดเต็มได้เลยเต็มที่เลยนะฮะทุกคนจ๋าวันนี้ฮะเมื่อกี้เราได้โค้กกันไปแล้วหรือยัง ได้แล้วใช่ไหมชูขึ้นมาหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเราจะ celebrate ไปพร้อมๆกันฟังสัญญาณจากผมนะฮะไปพร้อมๆกันโอเคไหมถ้าพร้อมแล้วทุกคนครับ มา5 4 3 2 1เชียร์ พูดคุยกับทั้งสองท่านกันหน่อยดีกว่านะครับเชิญกันเลยวันนี้แน่นอนว่านี่คือการครั้งแรกเลยที่เราได้มารวมด้อมกันแบบนี้
ได้ครับ ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างอ่ะพี่พีพีก่อนเลย
ก็ดีใจมากๆครับ ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของโค้กนะครับผมโค้กกับแชร์ก็แชร์แบบแชร์ความสนุกกันแบบ physical ตรงนี้เลย
อ่า
แล้วก็ดีใจมากครับแบบว่าเป็นการกลับมาเจอกันของเรา
เอ้ย
Yeah, I feel oops, oopsie daisy.
เออ Oops daisy
แล้วเดซี่ค่ะ
yeah <laughs> ชอบอ่ะวันนี้มันแน่นอน
ก็ขอบคุณโค้กจริงๆครับขอบคุณโค้กจริงๆนะคะที่สานฝันให้หนูอีกครั้ง
เออ ชอบมาก
Me too.
ไอ้ยา
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
วันนี้คือตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากๆ คือตั้งแต่เดินมาได้รับพลังงานบวกจากทุกคน
นี่
เยอะมาก แล้วก็รู้สึก happy ได้จับโค้กแล้วรู้สึกเย็นสบายเหมือนแบบ
เอ อ
อยู่ไอซ์แลนด์อย่างเงี้ยค่ะ
like a winter
Yeah,
yeah
feel so cold มีใครหนาวไหมคะ
เอามา
So cool.
อยาก อยากได้ โอเคเอาเวลาอยู่กับเพื่อนๆหรือว่าคนพิเศษเนี่ยนะฮะมักจะชอบชวนกันทำกิจกรรมอะไรให้แบบรู้สึกสนุกสดชื่นเหมือนดื่มโค้กมีไหม
เจอเวลาอยู่กับเพื่อนๆใช่ไหมกิจกรรมพิเศษพี่ว่ามันคือการแบบว่าที่เราได้ออกแบบไปกินข้าวด้วยกัน
อ่า
เพราะว่าโค้กเนี่ยกินคู่กับอะไรก็อร่อย
อ่า
ก็เลยต้องแบบออกไปกินข้าวแล้วก็สั่งโค้กมา
เอ้ยเรื่องจริง
ใช่
กินเสร็จก็ดื่มโค้กนะฮะ
ดื่มโค้ก
คุณออนล่ะครับ
อยู่กับเพื่อนออนชอบร้องคาราโอเกะ
อ๋อ
อ่า แนวแบบโอลาลาลา
ไอ้ยา
อะไรอย่างเงี้ย
ชอบอ่ะ
ชอบชอบมากเอา งี้
I love this one นะ
เดี๋ยวให้คุณออนร้องเดี๋ยวให้พี่พีเป็นแดนเซอร์อุลาลาลาให้ ไป
For you เลยค่ะพี่ออน
ลองดู อ่ะ เอออ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
One, two, three, are you ready คุณพีพี
Yes, I'm so ready ค่ะ
โอเค อูลาลาลา อูลาลาลา อันนี้จะ say ฮ่าฮ่า
เราจะโดนลิขสิทธิ์กันนะ
โอเคพอแล้วเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้า เออนะฮะคุณพีพีเองก็ชอบไปรับประทานอาหารข้างนอกได้ enjoy กับเพื่อนแล้วก็สำคัญได้ดื่มโค้กนะฮะแล้วก็จะเป็นใครเนาะชนกับทั้งคู่ชูขึ้นมาเธอเธอชูขึ้นมากล้องจะได้เห็นชูขึ้นมาครับชูขึ้นมาชูขึ้นมาใคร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  มายัง ใช่ไหม ไหนโอเค อุ้ย ไหนอะหยุดแล้วใช่ไหมเรียบร้อยโอเค มาทั้งคู่ครับ ชนโค้กกันหน่อยนะพร้อมแล้ว3 2 1ไป สุดยอดน่ารักมากปลุก moment ความซ่ากันหน่อยดีกว่า
ไป
โดยรอบนี้นะฮะคุณทั้งคู่จะต้องมาแข่งไหวพริบกันเอง
Oh my god
เราจะมาทำ challenge วัดไหวพริบกันนะครับแบบไม่มีใครยอมใครนะฮะแล้วก็สำคัญเราจะมาล้วงกันว่าคุณอยากส่งโค้กให้กับใครบ้างในเกมส่งโค้กให้จุดจุดจุดจ้า กติกาของเราง่ายมากฮะนะฮะเราจะมาส่งโค้กให้นะครับโดยที่ให้พีพีแล้วก็คุณออนเนี่ยสลับกันพูดตามคำหมวดนั้นๆที่เราจะขึ้นให้อยู่ข้างหลังจอนะฮะตามที่กำหนดซึ่งเรามีเวลาให้ทั้งคู่คนละ3วินาทีถ้า3วินาทีนี้หมดเท่ากับว่าคุณตายไม่ในทันทีนะฮะเพราะพีพีเขาไม่เคยตายไม่นะฮะ
ครับ ได้ครับ
<laughs> Yes, okay, fighting.
Fighting, fighting.
<laughs> ชอบอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนฮะไปดูโจทย์แรกจะอยู่ทางจอครับ ให้คนที่มีอาชีพขึ้นต้นด้วยนอหนูคนไหนครับ พร้อมไหมพร้อมนะพร้อมนะ เริ่มที่คุณออนก่อนเลยนะโอเคคุณอยากส่งโค้กให้กับคนที่มีอาชีพขึ้นต้นด้วยนอหนูคนไหนถ้าพร้อมแล้วคุณออนเริ่มครับ
นักอวกาศนาซา
นักอวกาศนานาชาติครับคุณพีพี
นักดำน้ำครับ
นักดำน้ำฮะคุณออนฮะ
นักบัญชี
นักบัญชีครับคุณพีพี
นักวิชาการ
นักวิชาการคุณออนจะต้อง
Dancing.
dancing
Oh my god,
on the stage.
who wanna dance with me?
Yeah, <laughs> and after that นะ you นะ send coke for everybody here นะโอเคไหมโอเคนะเอาแบบให้จึ้งกันไปเลยนะเฮ้ยเหนื่อยใจคุณผู้ชมครับและตอนนี้สิทธิ์ฝ่ายแดงทั้งคู่นะครับ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วเพลงมา ย่า ย่า
ใช่
ย่าย่าเอ๊ะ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  ก่อนถ้าส่งแบบจึ้งจึ้ง ถ้าส่งแบบจึ้งจึ้ง รู้สึกเขาสนุกกับเต้นแล้วล่ะตอนเนี้ย เออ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  ส่งยังไงส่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 งไปเลยโอเค ความจึ้งของเขานะฮะ หายอะไรกัน <laughs> อะไรก็ไม่รู้แหละตอนนี้รอคำตอบจากทั้งคู่นะครับเมื่อกี้ใครเริ่มก่อนคุณออนเริ่มก่อนเนาะอันนี้ขอพีพีเริ่มก่อนแล้วกันสำหรับเกมนี้ถ้าพร้อมแล้ว3
ได้ครับ
2 1 let's go
พี่ด็อกเตอร์
เช
Okay. PP.
พีพี
พี่เจกี
พี่เทเก
Um,
3
พี่แพท
2พี่แพท3 2 1หมดเวลา สุดยอด
For you ค่ะพี่ออน
For you นะ
ค่ะ Oopsie Daisy
เออ โอเค good brother น่ารักคุณเลย เขาทิ้งคุณเลย เมื่อกี้เขายังให้คุณเต้นเป็นเพื่อนเลยนะ
สู้ๆนะคะ You want my help?
It's okay ค่ะพี่ออน I love you นะคะ
I love you too.
โอเคอ่ะ
แรงกว่านี้แรงกว่านี้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ไป ไปโอ้ พีพีก็หลอกคนแก่เต้นหน้ามืดเลยตอนนี้
You?
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว โอเค are you ready?
I'm ready ค่ะ
Okay, you're first คุณออน
I'm ready.
Okay, you ready? PP okay?
โอเคค่ะ
Okay, 3, 2, 1, let's go. เอ้ยหยุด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 
เดี๋ยวใครก่อน
คุณออนคุณออนก่อนคุณออน
Okay, my turn. Beautiful.
ส่งของให้ beautiful ฮะ
บอสค่ะบอส
ส่งของให้บอส
Boston.
ส่งของให้บอสนะ
เบส
ส่งของให้เบส
Beauty.
Bestie
เบสตี้ป่ะยังไงต่อ
Banana.
ว่ะส่งโค้กให้ banana แล้วอ่ะ
Banana boat ค่ะ
Banana boat เรือก็ได้
Banana pie.
เออ banana pie
Brother ค่ะพี่ชาย
And Beauty.
บิว
Beauty
Beauty.
Beauty
บิวตี้ไปต่อสาม
บิวกิน
ไปต่อสู้เขา
แพ้ก็ได้ค่ะ แพ้ความรัก
สามสองหนึ่งฉันมาทำอะไรที่นี่
ก็ได้ค่ะ
โอเคเสมอกันได้ก็ต้องเต้นด้วยกันนะฮะเพราะว่าเสมอ เต้นขอท่าแบบส่งโค้งแบบจึ้งๆรอบสุดท้ายให้หน่อยนะฮะโอเค together.
Together ค่ะ
Okay, are you ready? Okay, 3, 2, 1, go. Music มาชะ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 ไปไปไปเฮ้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  เฮ้ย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 ได้เวลาส่งโค้กแล้วได้เวลาส่งโค้กหนึ่งสองสามจึงที่สุดไป น่ารักปรบมือให้หน่อยเร็ว สุดยอดมาก
One, two, three. Happy birthday to
Day two.
you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ
เย้น่ารักอะคู่นี้โอ้นะฮะอย่างที่บอกเลยว่าเป็น moment ที่ทรงพลังมากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับผมก็มวลความสุขก็คือล้นแบบล้นไม่ไหวจริงๆนะฮะทั้งสองคนก็น่ารักมากๆฮิวใจกันมากแบบเต็มที่ไปข้างในอ่ะโอเคเราอยากแบบพูดถึงความรู้สึกสุดท้ายกันในช่วงสุดท้ายวันนี้หน่อยดีกว่าว่า how you feeling in the last moment?
In this moment,
Yes. <laughs> I feel so expensive. <laughs> ไม่ใช่เหรอ
จะบอกว่า happy มาก ๆ อย่างที่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานกับโค้กแล้วก็เป็นแฟนคลับโค้กมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่จำความได้เลยประมาณสัก1 ขวบ
สุดยอดมากเลยครับคุณออน
Just kidding คืออยู่คู่กับเมืองไทยแล้วก็ global ทั่วโลกไปตลอดเลย
อ่า
ออนไปไหนมาไหนก็คือ on and doctor always แบบในตู้เย็นคือมีเยอะมาก แล้วก็ชอบมาก ๆ เลย ก็ดีใจมาก ๆ ขอบคุณที่จัดงานดี ๆ แบบนี้ที่ทำให้เราได้แบบมาแชร์พลังงานดี
ครับ
ๆ สมกับแคมเปญของเขา
อ่า ครับผม
Share a Coke
ส่งโค้กให้เย
Yes รู้สึกประทับใจมาก
้
ๆ แล้วก็ได้รับพลังงานดี ๆ แบบนี้ คืนนี้กลับไปนอนหลับฝันดีแน่เลยค่ะ
เอ้ย
แล้วก็อยากจะฝากนะคะว่าแคมเปญดี ๆ แบบนี้จัดที่นี่อีกตั้ง 3 วันนะคะ
อ่า
Yeah ถึงวันที่
แน่นอน
4
ครับ
On the แบบโค้ก can นะ
อ่า
Yeah, so nice.
Everywhere you can take a picture you like where you can take นะ
Yeah,
จ๊ะ
and you can take all.
Yeah.
Do you want to take on?
<laughs> Yeah.
Yeah, I want take all. I want take this building. I want take all.
<laughs> ชอบอ่ะเออโอเคพีพีละครับ
ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็เป็นปีที่ 3 แล้วด้วยที่อยู่กับโค้กมาครับผม ก็เราก็เจอกันบ่อยๆสนิทกันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่โค้กได้จัดกิจกรรมนะครับผมโค้กแชร์หรือว่าส่งโค้กให้นะครับ ได้ทำให้พี่เนี่ยได้มาเจอกับแฟนๆด้วย แล้วก็พี่ว่ากิจกรรมนี้มันดีมากๆเลย เราสามารถแบบไป customize กระป๋องโค้กได้มีมุมถ่ายรูป ก็ยังไงฝากทุกคนมาที่นี่กันด้วยนะครับโตลากันนะที่ Central World นะครับผม
ครับ อ่า
แล้วก็มาร่วมกิจกรรมส่งโค้กให้ที่โค้กที่นี่กันครับ
เอ๋ น่ารัก
ฝากผลงานตัวเองไปแล้วก็ฝากย้ำอีกทีแล้วกันนะครับผมสำหรับแคมเปญ
อืม
โค้กแชร์นะครับโค้กแชร์ส่งโค้กให้นะครับแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นโค้กไม่มีน้ำตาลโค้กซีโร่ทุกๆอย่างนะครับผมก็ฝากโค้กด้วยครับ
นี่ปรบมือให้กับทั้งคู่หน่อยแล้วก่อนจากไปในวันนี้ขออนุญาตให้ทั้งสองท่านได้วีฟี่กันหน่อยดีกว่าถ่ายกันทุกคนมาขออนุญาตครับขออนุญาตนะฮะ